ค่ะ เทใส่จานเลย ว้าว อืม ตาแซ่บบ่ค่ะ ว้าว เสร็จแล้ว อันนี้ก็ขนมจีน ไปเบิ่งค่ะกับข้าวเรามีหยังแหน่ ขอบคุณนะคะคุณแนนซี่ <chuckles> เดี๋ยวมิ้นตามไปนะคะ เดี๋ยวมิ้นตามไปค่ะ เดี๋ยวเสร็จธุระตามไปเยี่ยมบ้านค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ <chuckles> กินบ่หลายหรอกค่ะ ตอนแลงจะ ก็จะกินแบบนี้ล่ะค่ะ จีนแทนข้าวค่ะ ขนมจีน อันนี้ก็เป็น อั่น ผัก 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 อั่น เหมือนคล้าย ๆ กับผักดองญี่ปุ่นน่ะค่ะ ผักดอง อืม ก็จะมีขนมจีนตำแตง เดี๋ยวรอผ่าเนื้อของเราก่อนค่ะ ผ่าเนื้อ ผ่าเนื้อเฮ็ดมื้อวาน เหลืออยู่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ <chuckles> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแนนซี่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ มาเที่ยวนะคะ ว้าว อันนี้ผ่าหมูของเราค่ะ ผ่าหมูของเรา โอ้โฮ อึ๊บ นี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณแนนซี่ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมิ้นก็จะลงแล้วค่ะ เตรียมกับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวมิ้นก็จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตามไปค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้มิ้นจักอันแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวตามไปบ่ถูกค่ะ เวลาลงไลฟ์แล้ว นี่ เดี๋ยวเพิ่มถั่วงอกใส่จักหน่อย อืม โอเค เหลืออย่างอีกเนาะ เหลือข้าว อันนี้ก็จะเป็นข้าวพ่อใหญ่ นี่เอาวางทับกันเลย โอเค เดี๋ยวอุ่นกับข้าวให้พ่อใหญ่แป๊บนึง บักหลากะ บักหลากะถ่าย <laughs>